คิดอะไรอยู่เหรอคะ
เปล่านี่ครับ คุณมีอะไรหรือเปล่า
ก็เรื่องที่เราคุยกันไว้ไงคะ สรุปว่าฉันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม อันดับแรกคุณต้องเรียนต่อก่อนนะ วุฒิม.6 ไม่น่าจะพอ
แล้วมันต้องเรียนแค่ไหนอะคะ
ปริญญาโทเป็นอย่างต่ำนะ ภาษาอังกฤษก็ต้องเรียนเพิ่มด้วย
แค่เริ่มต้นก็ยากแล้วอะค่ะ แต่ว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันจะพยายาม
แล้วระหว่างที่คุณเรียน คุณก็มาฝึกงานที่นี่ เดี๋ยวผมจะเป็นคนสอนงานคุณเอง พอเรียนจบปุ๊บ คุณก็พร้อมที่จะมารับตำแหน่งบริหารที่นี่ต่อ ไม่จำเป็นต้องมีผมอีก
แล้ว หมายความว่ายังไงอะคะ
คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เลย อีกอย่างเรื่องที่คุณลุงผมทำ ผมลำบากใจจริงๆที่จะอยู่ต่อ
คุณกรินคะ เรื่องที่คุณลุงทำอะ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยนะคะ ฉันแยกแยะได้ คุณกรินคะ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมคะ รับปากกับฉันสิคะว่าคุณจะไม่ไปไหนอะ ไม่ใช่แค่ฉันนะคะที่ต้องการคุณอะ แม่ก็เหมือนกัน คุณต้องอยู่ช่วยพวกเราสิคะ สัญญากับฉันนะคะว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันไปอะ ถ้าฉันไม่อนุญาต
คุณนี่เผด็จการจังเลยนะ
ตกลงไหมล่ะคะ
ครับ
คุณทำงานต่อเถอะค่ะ ฉันจะไปหาแม่
ครับ
ไปนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ